ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ True Digital Park หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะ มาเยือน IONIQ Lab นะเพื่อจะมาทดสอบ IONIQ ไฟว์ นะครับ เป็นรถไฟฟ้าแบบ Battery Electric Vehicle จากค่าย Hyundai นะครับสำหรับ IONIQ เนี่ย จริง ๆ เป็นชื่อแบรนด์เลยนะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์ลูกของทาง Hyundai เขา และวันนี้นะฮะสำหรับ IONIQ เนี่ยมีจำหน่ายแล้วในประเทศไทยนะครับสำหรับโมเดล IONIQ ไฟว์ วันนี้จะได้ลองกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะฮะในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทาง Hyundai และ IONIQ มีเนี่ย ก็มาเยือนได้นะครับที่ IONIQ Lab มีรถมาโชว์ ทั้งในส่วนของ IONIQ ไฟว์ ที่เป็น รถไฟฟ้าแบบพรีเมียมของ Hyundai เขาเลยเนี่ยแล้วก็ยังมีตัวแรง IONIQ ไฟว์ เอ็น นะนี่คือ ดี เอ็น เอ จากมอเตอร์สปอร์ตเลยก็จะทั้งหรูแล้วก็สปอร์ตขึ้นไปอีก สมรรถนะแล้วก็วัสดุที่เอามาทำรถนะฮะฟีเจอร์ฟังก์ชันสเปคเนี่ยเทียบชั้นพวกรถสปอร์ตหรือรถซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะครับสำหรับตัว N มีมาโชว์เช่นกัน ก็แบรนด์เขาเนี่ยสีประจำแบรนด์ N ก็คือสีฟ้านะฮะก็จะเห็นเลยว่ามันแตกต่างมันมี Aero Part มีล้อเบรก N นะครับสเปคนี่รู้เลยว่ามันคือรถสปอร์ตนะครับแต่ที่ผมมาลองขับวันนี้คือ IONIQ ไฟว์ สำหรับ IONIQ ไฟว์ ในเมืองไทยเนี่ยมีด้วยกัน สาม เกรดนะฮะตัวเริ่มต้นราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็คือ IONIQ ไฟว์ Premium มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ เอ็น เอ็ม ซี ความจุ ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่อีก สอง รุ่นขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะก็คือ IONIQ ไฟว์ รุ่น Exclusive มาพร้อมแบตลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี ขนาดความจุ เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง มาพร้อมกับมอเตอร์ตัวใหญ่เลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์นะฮะแรงมากๆ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แล้วก็ตัวท็อปที่ผมเอาไปลองขับวันนี้นะก็คือ สอง คันที่โชว์นี่แหละนะครับ เรียกว่า IONIQ ไฟว์ รุ่น First Edition ราคาจำหน่ายแอบแรงนิดนึง สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเอากลมๆก็คือสองล้านสี่ มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ เอ็น เอ็ม ซี เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง มอเตอร์ความแรงระดับ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ คิดเป็นแรงม้า สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า และทุกรุ่นนะครับ สามารถทำแรงบิดสูงสุดได้ถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และในส่วนอัตราเร่งนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นกับตัวท็อปเนี่ยก็แตกต่างกันเล็กน้อย จากเรื่องของซอฟต์แวร์ แล้วก็ตัว บี เอ็ม เอส นะฮะ เพื่อบริหารจัดการการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ตัวเริ่มต้นรุ่นพรีเมียมเนี่ยศูนย์ถึงร้อยเขาทำได้ในเวลาเพียงแค่ แปดจุดห้า วินาทีก็หลังติดเบาะแล้วนะ มาพร้อมกับมอเตอร์ความแรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ คิดเป็นกิโลวัตต์ก็แถวแถวหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะฮะ ส่วนตัวท็อป หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์เนี่ยแรงม้า สองร้อยสิบเจ็ด ม้า ศูนย์ถึงร้อย เขาใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ดจุดสี่ วินาที ก็คือตัวที่เราจะไปขับกันวันนี้นะครับ แล้วก็คนทั่วไปสามารถมาขอทดลองขับ IONIQ ไฟว์ ได้ที่ IONIQ Lab แห่งนี้นะครับ ลองโทรเข้ามาหรือเข้าไปจองที่หน้า Facebook เขาได้นะครับหรืออยากไปต่างจังหวัดไม่อยาก test drive แค่รอบๆ ย่านอุดมสุขบางนาเนี่ยเช่าเลย อี วี มี รถที่ผมจะ test วันนี้ก็เป็นรถของ อี วี มี เป็นแอปพลิเคชันเป็นแพลตฟอร์ม ให้เช่ารถไฟฟ้าไว้ลองใช้งานสำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ สามารถเช่ารถได้ทุกแบรนด์ไม่ใช่แค่ IONIQ นะฮะแบรนด์อื่นๆ ทั้งรถจีน รถยุโรปเขามีหมดเลยนะครับก็เช่าลองขับได้ เพราะตัวผมเองก็จะลองขับรถ อี วี มี วันนี้เช่นกันนะครับ แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชม แต่การ walk around ของผมเนี่ยก็อาจจะแตกต่างเนาะเพราะหลายคนเห็นว่ารถเปิดตัวไปสัก สามสี่ เดือนแล้ว มีรีวิวทั้งในงาน Motor Expo สื่อบางเจ้าก็หาเช่ามาหรือเอารถไปขับรีวิวกันแล้ว แต่รีวิวของเราเนี่ยถ้าตั้งใจดูนะครับมันจะเกิดประโยชน์ เพราะว่าผมจะให้มุมมองนะฮะการใช้งานรวมถึง ฟังก์ชัน แล้วก็การ maintenance รวมถึง พวกอะไหล่อื่นๆนะพวกยางรถยนต์สำหรับรถ อี วี อะไรพวกนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เฮ้ยที่จ่ายราคาค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะ จริงๆแบรนด์ IONIQ เนี่ยประสบความสำเร็จมากนะครับในสหรัฐอเมริกามันค่อนข้างจะพรีเมียม เดี๋ยวผมจะพาชมว่าทำไมมันถึงแพงนะครับสำหรับ IONIQ ไฟว์ ตัวท็อปเนี่ยดูง่ายๆเลยนะฮะเขามาพร้อมหลังคากระจก Vision Roof พร้อมม่านบังแดดด้านใต้นะครับเนี่ยในตัวท็อปเท่านั้นถึงจะได้นะฮะส่วนตัวบอดี้เนี่ยมันดูคล้ายๆกันนะครับอย่างตัวท็อปรุ่น First Edition กับรุ่น Exclusive เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันลายก็เหมือนกันนะจะมีแค่ตัวเริ่มต้นตัวพรีเมียมที่ได้ล้อ สิบเก้า นะครับเรื่องดีไซน์แล้วก็ภาษาในการออกแบบนี่ค่อนข้างจะ modern futuristic นะครับ สัดส่วนของรถเนี่ยดีไซน์มาจากรถ Hyundai รุ่นแรก ๆ เลย ก็คือ Hyundai Pony ถ้าใครเคยได้ยินนะครับ ดังมาก ๆ ดังไปทั่วโลก แต่ดีไซน์ของ IONIQ ไฟว์ เนี่ยมันจะซ่อนไว้ในเรื่องของ dot ที่เรียกว่า parametric pixel นะมันจะเป็นจุดเป็น dot หรือแม้แต่โลโก้บนพวงมาลัยข้างในเนี่ยจะไม่มีคำว่า Hyundai ไม่มีคำว่า IONIQ ใช้รหัสมอร์สเป็นจุด สี่ จุด แทนคำว่าตัว H ที่เป็นคำว่า Hyundai เฉียงๆนะครับ มันมีdetail ที่แบบค่อนข้างจะน่ารักนะทำให้คนที่ชอบเรื่องดีไซน์เนี่ยถ้าคุณเป็นสายดีไซเนอร์สายอะไรก็โหจะชอบมากนะครับ ตัวรถเองนะฮะมาพร้อมแบตลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ สามสิบสอง โมดูลนะครับแปลว่า สามารถเปลี่ยนแยกโมดูลได้นะครับ วันนี้ถ้าคุณมาที่ IONIQ Lab เขาจะโชว์การถอดเปลี่ยนโมดูลโดย robot ด้วยค่อนข้างจะล้ำเลยนะครับ ส่วนมอเตอร์ขับเคลื่อนวางด้านหลังเป็น Rear Wheel Drive นะครับ ฉะนั้นขับมันแน่นอนนะช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลัง Multi-Link และปีกนกเป็นอลูมิเนียมด้วยค่อนข้างจะแกร่งนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่วางตรงกลางเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของทำให้ ซี จี ของรถเนี่ยก็คือสมดุลต่างๆ มันค่อนข้างจะดีนะครับ รถขับได้ดีนิ่งแชสซีแกร่งนะฮะก้มมองใต้ท้องรถจะมองไม่เห็นแบตเตอรี่ห้อยลงมานะครับ เพราะว่าโมดูลเนี่ยจะถูกวางเรียงในเคสแบตเตอรี่อยู่ในแชสซีของรถเลย และในเรื่องของการปกป้องแบตเตอรี่จากหนูแทะนะฮะมันมีประเด็นเหมือนกันนะครับ ค่ายรถบางเจ้าเนี่ยมีปัญหาหนูแทะตัวเคสแบตเตอรี่ ถ้าเป็นของ IONIQ ไฟว์ นี่หนูต้องเป็นฟันไทเทเนียมถึงจะแทะเข้านะครับ เพราะว่าเคสเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ปิดด้วยตัวไฟเบอร์คอมโพสิตอีกต่อหนึ่งนะครับ ก็เลยจะไม่สามารถแทะหรือทำให้มันฉีกขาดได้นะครับ ค่อนข้างจะเหนียวเลย ดูที่ผมบอกนะครับ พารามิเตอร์พิกเซลมันจะเป็นสี่เหลี่ยมซ่อนอยู่ในชุดไฟต่างๆ detail นี่แบบเต็มไปหมดเลยนี่ IONIQ ไฟว์ นี่ค่อนข้างจะได้รับความนิยม เพราะว่ามันเป็นดีไซน์ที่ผสมกันระหว่าง crossover กับ SUV นะครับ บางคนก็เรียกว่า ซี ยู วี เป็นภาษาใหม่ โอ้โห แล้วสไตล์เป็น ห้า ประตูด้วยนะครับ ตัว body นะครับ ฝากระโปรงกับแก้มเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะประตูเป็นเหล็กนะครับ ส่วนกันชนหน้าหลังเป็นไฟเบอร์ มาพร้อมกล้องรอบคัน สีสันค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยนะครับ detail ต่างๆ ล้อ ยี่สิบ นิ้ว นี่มาดูล้อ จากโรงงานให้ Michelin Pilot Sport อี วี โอ้โห ยางเส้นหนึ่งนี่หลายตังค์นะครับ เพราะว่าเป็นยาง อี วี โดยเฉพาะ และเป็น อี วี กลุ่ม Pilot Sport อีก ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะฮะ ทั้งในเรื่องของสูตรเนื้อยาง คุณสมบัติในเรื่องของการรีดน้ำระยะเบรกที่สั้น ขับขี่แบบสปอร์ตได้มันก็จะทนในเรื่องของแรงบิดต่างๆนะครับ ยางติดรถ สองห้าห้า สี่ห้า ยี่สิบ เส้นหนึ่งก็ต้องมีนะ ซื้อทั่วไปถ้าขาดตลาดก็ต้องมี สองหมื่น นะครับ แต่ถ้าซื้อผ่านไทยพัฒน์ของมิชลินก็อาจจะได้ หมื่นห้า หมื่นหก แต่บอกเลยว่ายางนี่แพงมากนะครับ แต่ใช้ได้นานนะครับ ใช้ได้ทนนะฮะ ติดรถมาจากโรงงานเลย Pilot Sport อี วี เป็นยางตัวใหม่ ได้สี่เส้นก็โอ้โห คูณเอานะครับ สวยงามนะ เรื่องดีไซน์ แล้วก็มือจับของเขาเนี่ย มันจะซ่อนไปกับตัวรถได้ เวลาที่เรามีกุญแจรีโมท เดินมาถึงรถมันจะยื่นออกมาเอง สวยไหมครับ ฐานล้อ ฐานล้อ สาม เมตร ต้องบอกว่าเป็นรถที่ ฐานล้อยาวมาก เพราะว่าต้องการวางแบตเตอรี่ ให้ได้มากที่สุดจนถึง เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็คือ สามสิบสอง โมดูล ฐานล้อก็จะยาวนะฮะ แต่สิ่งที่ตามมาก็อาจจะมีนิดนึงนะครับ ในเรื่องของวงเลี้ยว ตามสเปคบอกว่า ห้าจุดเก้าเก้า เมตร ก็ยังแบบพยายามคุมในเรื่อง ปรับมุม camber ต่างๆ นิดนึงนะครับ ให้มันแบบ ไม่ข้ามไป หก ถ้าพอไปแตะเลข หก ปุ๊บเนี่ย คนเล่นรถความรู้สึกมันก็นิดนึงใช่ไหมครับ โอ้โห วงเลี้ยวอย่างกับรถกระบะนะครับ แต่เขาก็พยายามคุมให้มันมี ห้านำเป็น ห้าจุดเก้าเก้า นะ เพราะว่าฐานล้อค่อนข้างจะยาวนะครับ แต่รถก็ ขับดีไหม บางคนบอก เอ้ย ฐานล้อยาวนะครับ เอ่อ เรื่องของ การสะเทือนที่อาจจะเป็นเวฟไปหน้าไปหลังอย่างเงี้ย มันอาจจะมีถ้าเป็นรถน้ำมันที่แชสซีแบบเก่าเป็นไปได้นะครับ แต่วันนี้ผมลองแล้วจะบอกว่า ช่วงล่างค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ปรับลมยางเนี่ย ตามสเปคที่แปะไว้กับสติกเกอร์ข้างรถเดิมเนี่ยเขาเติมมา ห้าสิบห้า พี เอส ไอ โอ้โห กระเด้งนั่งไม่ได้เลย ผมไปลดเหลือ สามสิบหก พี เอส ไอ แต่ถ้าดูจากหน้าจอเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันขึ้น สามสิบเจ็ด ทั้งสี่ล้อ ก็คือมีเรื่องของความร้อนระหว่างที่มันวิ่งไปนะครับ โมเลกุลของก๊าซเนี่ยอาจจะมีการกระเจิงกันวิ่งชนกันบ้างนะ แต่จะบอกว่าผมก็เติมเลย นะฮะ ถ้าคุณเติมตอน ยางเย็นอยู่เนี่ยลมเย็นก็เติม สามสิบหก เดี๋ยวเวลาขับไปเนี่ยมันวัดแบบเรียลไทม์อาจจะขึ้นมา สามสิบเจ็ด ก็บวกลบแถวนี้ได้ไม่เป็นไร ถ้าคุณอยากได้ในเรื่องของความนุ่มนวล แล้วสเปคลมตามสติกเกอร์ข้างรถเนี่ย มันยังได้ในเรื่องระยะทางตามที่โรงงานเคลมไว้ด้วยนะครับ ทางโรงงานเนี่ยเขาเคลมระยะทางวิ่งไว้สำหรับตัวท็อป สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ส่วนตัว Exclusive สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร แล้วก็ตัวเริ่มต้น ห้าสิบแปด กิโลวัตต์เนี่ยเขาเคลมไว้ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ แต่วันนี้ผมลองขับคำนวณคร่าวๆนะ ก็ใช้ไฟเนี่ยไม่ถึง ยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ ร้อย กิโลเมตร เวลาเดินทางไกลนะครับ ก็ใช้ประมาณสัก สิบเก้า ฉะนั้นแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็น่าจะวิ่งได้เกิน สี่ร้อย กิโลเมตร ส่วนตอนขับรถติดในเมืองนะครับ ก็ใช้ไฟ สิบสามถึงสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ ร้อย กิโลเมตร เขาให้แบตมา เจ็ดสิบ กว่า ก็ลองไปคำนวณกันดู ขับตามท้าย IONIQ ห้า เนี่ยที่ผมบอกว่าค่อนข้างจะสวยมากเลย กับดีไซน์ Parameter Pixel แอบบอกนิดนึง เร็ววันนี้ก็จะมี IONIQ หก ขายเช่นกันนะครับ ลองดูใครชอบ IONIQ ห้า อันนี้ก็ของตกแต่งนะครับ นี่แต่งได้ คือมาที่นี่เนี่ยสามารถจองซื้อได้นะครับสำหรับรถ IONIQ ห้า คร่าวๆ ตัวท็อป First Edition ถ้าดาวสักสามแสนหกนะฮะนี่ ดาวสามแสนหก ผ่อนเจ็ดสิบสองงวดก็งวดละ สามหมื่นสี่พัน นะกับรถราคาสองล้านสี่ ลองดูแต่ถ้าดาวแบบไม่เหนื่อยมากเนี่ยผมมักจะบอกให้ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดาว หกแสน ผ่อนเจ็ดสิบสองงวด ไม่ถึง สามหมื่น นะครับได้ใช้รถที่ คุณภาพดีนะแล้วก็ ค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะครับสำหรับแบรนด์ IONIQ ตัวนี้ประกอบจากโรงงานของ Hyundai ที่ปูซานประเทศเกาหลีใต้นะ อ่าเนี่ยชาร์จไฟฝั่งนี้นะครับ ไปดูภายในเดี๋ยวผมจะโชว์ฟังก์ชัน Zero Gravity เหมือนเราลอยอยู่ในอวกาศนะไม่มีแรงดึงดูด นะครับ เปิดสวิตช์ on แล้วกดสวิตช์ ด้านหลังค้างไว้ นี่ฮะ Zero Gravity ก็จะมีที่รองขาเนี่ยยกขึ้นมา support น่องด้วย แล้วเราสามารถ นอนรอใครก็ได้นะครับ โดยที่ ไม่สร้างมลพิษนะฮะเปิดเครื่องปรับอากาศได้นอนแบบนี้เลยค่อนข้างจะสบายนะครับ มีอยู่ในฝั่งคนขับนะครับมีที่รองขาด้วยนี่ Zero Gravity ถ้าคุณเป็นคน ไซส์ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรแถวๆนั้นขาคุณลอยหน่อยนะมันจะสบายมากนะครับเพราะว่าที่รองน่องเนี่ยมันจะยกขึ้นมาแล้วตอนอยู่ในรถคุณก็เปิดฟังเสียงฝน เสียงป่าเสียงหิมะอะไรก็ได้เขามี sound เป็นเสียงธรรมชาติมาให้ในตัวรถเลยลำโพงก็เป็นลำโพง Bose เต็มระบบนะครับ Bose Surround Sound System ลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะครับ คอนโซลตรงกลางเลื่อนได้ สามารถ เลื่อนถอยหลังนะครับเพิ่มพื้นที่ในการขึ้นลงกรณีเราไปแปะข้างกำแพงที่ไหนในเมืองใหญ่ๆใช่ไหมครับจะลงซ้ายลงขวาทั้งหมดก็ได้นะฮะแล้วสามารถ สลับกันขับได้นึกออกไหมฮะก็ลองดูมันมีพื้นที่ให้เราย้าย แล้วดูดีไซน์ของเขา minimalist พวงมาลัยที่ผมบอก ครับนี่คือรหัสมอสแทนสัญลักษณ์โลโก้ของ Hyundai เป็น สี่ จุดแบบนี้ใครเคยดู Internal Affair นะครับ หลิวเตอร์หัวส่งสัญญาณให้แก๊ง นะต้องถอดรหัสกัน หน้าจอดู สีสันนี่ค่อนข้างจะพรีเมียม นะครับ การแสดงผลต่างๆสวยงามนะฮะ มี Drive Mode มาให้ นะสวิตช์เข้าเกียร์ค่อนข้างจะเฟี้ยว ใช้วิธีหมุนเอา นะครับ แต่ที่ชอบเลยนะ ก็คือ เป็นรถไฟฟ้า ที่แบบ ใช้งานง่าย ไม่ใช่เอาพวก สวิตช์ปรับเครื่องเสียง สวิตช์ปรับแอร์ทุกอย่างไปรวมไว้ในจอ นะครับ ถ้าคุณด่วนๆจำเป็นต้องใช้เนี่ย คุณกดสวิตช์ Home เลือกแอปพลิเคชันได้เลย หรือเครื่องปรับอากาศ คุณก็เลือกอุณหภูมิได้เลย กด auto เปิดพัดลมเปิดปิด นะฮะ แยกซ้ายขวาด้วย ส่วนข้างหลัง แอร์ออกที่เสา B ฮ่าความเย็นมันก็จะสามารถกระจายไปทั่วห้องโดยสารได้นะครับ ก็ยังแนะนำให้ติดฟิล์มนะสำหรับหลังคากระจกนะฮะมีฉากปิดหนาวิ่งชนเข้าหากัน คือ detail เขามีความแตกต่างเยอะมาก IONIQ ไฟว์ มันเลยดูค่อนข้างจะ เหมือนแยกไปอีกโลกหนึ่งเลยโลก อี วี ไม่แข่งกับใคร แต่ขายนวัตกรรมอะไรอย่างนั้นนะ อืม สวยดีครับ เรื่องความสวยต้องยอมเขาเลยนะครับสำหรับ IONIQ ส่วนของที่ต้องการใช้มีหมดนะ Wireless Charger ที่ชาร์จต่างๆ ที่วางแก้วก็ตำแหน่งแบบโอเคนะ วางแขน สูงกำลังดี พอดีเลยอะ ฟังก์ชันในการแจ้งเตือนต่างๆ ค่อนข้างจะเจ๋งนะครับ อย่างพวก Rear Cross Traffic Alert เนี่ย มีรถ ตัดข้างหลังเวลาที่เราจะถอยออกจากช่องจอด ไม่ได้ร้องเตือนอย่างเดียว แป้นเบรกสั่นด้วย ตื้อตื้อเตือนให้คุณรู้ว่ามีรถกำลังมาข้างหลัง หรือจะขับอยู่ในลานจอด ที่มันอาจจะ มีรถหนาแน่นนะครับ ช่องเล็กๆที่เราจะซ้ายขวาออกได้เนี่ย สามารถกดมองภาพจากด้านหน้าก็ได้ ด้านหลังก็ได้นะครับ แล้วมีหลายมุมมองด้วยนะ กล้องหน้ากล้องหลังค่อนข้างจะสะดวกมาก รถวิ่งอยู่ก็กดมองได้ด้วยนะครับ กล้องหลังนี่ ความเร็วเป็นร้อยก็ไม่ตัด แต่กล้องหน้าเนี่ยความเร็วเกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะตัดแล้ว ส่วนเวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา กล้องด้านข้างก็จะส่งภาพมาโชว์ที่หน้าจอด้วยนะครับ นอกจากจะมี บี เอส เอ็ม เตือนก็ยังดูภาพได้ด้วยนะครับ เพื่อความชัวร์ ชอบตรงการก้าวขึ้นลงที่มันไม่ยากนะครับ ตัว ground clearance ความสูงใต้ท้องรถก็กำลังดีนะ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร นะฮะ ไม่น้อยเกินไป ถ้าเทียบกับหน้าตาที่มันเหมือนพวกแฮชแบ็กอะไรอย่างนี้ อย่างที่ผมบอก แอร์มาจากเสา B ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แบบมันอยู่ที่พื้น มันจะเป่าอะไรต่างๆใช่ไหมครับ ถ้านั่งห้าคนก็ขวางอีกนี่ ใช้แอร์ตรงนี้ ฟังก์ชันที่แบบ ทำให้ มันสามารถใช้งานได้ทั้งแบบ เป็น home use แล้วก็เป็นรถผู้บริหารก็ได้มีหมดม่านบังแดด ครับ เบาะหลังปรับเอนได้ด้วยสวิตช์ปรับเอนอยู่ด้านล่าง เหมือนพวก SUV เลย นี่ครับ นี่ ค่อนข้างจะกว้างเลย นะครับ เพราะความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย มอเตอร์วางหลังก็มอเตอร์ ขับเพลาโดยตรง นะครับด้วย ตัวเกียร์ที่เป็น single speed นะฮะฉะนั้น พวกกลไก mechanic มันจะไม่เยอะ สามารถจัดวางที่นั่งได้ถอยเต็มที่ นะครับเลยได้รถที่ทั้งยาวทั้งใหญ่ภายในนี้กว้าง กว้างแบบพวกรถ SUV เลย เดี๋ยวดูดิเขา ตกแต่งห้องโดยสารค่อนข้างจะหรูหราพรีเมียมนะครับลวดลายต่างๆนี่ก็จะถูกซ่อน detail ไว้ คือถ้าใครมาลองนั่งลองจับ อยู่ที่ IONIQ Lab อะ บอกเลยว่าหลง หลงมันเลยมองมันผ่านเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ไม่ใช่แบบ โอ้โหดีไซน์แสงสีสันเต็มไปหมด จอหมุนได้อะไรเงี้ยเขาไม่มีนะครับค่อนข้างจะเรียบแต่พอมันนั่งอยู่ในรถมันเนี่ย ค่อนข้างจะแบบ แอบมีเสน่ห์ หลงเลยอ่ะ เดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังนะฮะผมไปขับมาแล้วเจออะไรเห็นอะไรนะครับเชื่อว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ไป วันนี้ได้ลองขับ IONIQ ไฟว์ ในเส้นทางที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับก็คือถนนไปอยุธยาเนี่ยมันโหดร้ายมากนะฮะเป็นทั้งคอนกรีตก่อสร้างสารพัดนะครับตอนแรกเนี่ยเราก็เล่นกับรถใช่ไหมครับยังไม่รู้ว่ามันมีฟังก์ชันให้เช็คลมยางนะครับด้วยความที่มีเวลาจำกัดอยู่กับรถก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมมันแข็งจังเลย กระด้างกระเทือนทั้งหน้าและหลังโดยเฉพาะคนนั่งหลังนะเล่นไปเล่นมาไปเห็นฟังก์ชัน ที พี เอ็ม เอส เช็คลมยางแบบเรียลไทม์นะครับหน้าจอขึ้นว่า ห้าสิบเอ็ด พี เอส ไอ ทั้งสี่ล้อโอ้โหไปดูสติกเกอร์ข้างรถเขาบอกว่าที่โรงงานแนะนำนั่งสามคนเนี่ยสามสิบหก พี เอส ไอ นะฮะเราก็เลย หาที่แว็กลมยางออก แต่ก็อาจจะขึ้นไปถึงสามสิบเจ็ดนะฮะที่หน้าจอเพราะว่าลมมันร้อนอากาศมันร้อนด้วยคนละโลกเลยไม่แปลกใจเลยว่า ราคาทำไมมันถึงเหยียบสองล้าน มันค่อนข้างจะพรีเมียมถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าจากฝั่งแบรนด์จีนนะให้สวยให้นิ้ง ให้แบบ สามจุดแปด วิหรือบางคันหน้าตายังกับแบบซุปเปอร์คาร์นะไม่ได้อย่างนี้มันนุ่มมันนิ่งแล้วก็ขับสบายจริงๆ tolerance ต่างๆเนี่ยของช่วงล่าง ระยะยืดยุบมันเหมือนรถมันนิ่งมากนะครับแต่พอมานั่งแล้วโอ้โห มันนั่งสบายทั้งหน้าและหลังนะครับ เป็นรถบ้านก็ได้นะฮะ เป็นรถครอบครัวนั่งกันสบายแน่นอนนะครับ เท่าที่ผมลองจับลองขับนะ เป็นรถผู้บริหารก็ได้ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วช่วงล่างด้านหลังเป็น multi-link ปีกนกเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด มันก็จะมีความแข็งแกร่งนะครับ ตัวถังก็แกร่งแม้ว่าแบตเตอรี่จะเป็นโมดูล แต่ว่าทั้ง สามสิบสอง โมดูลเนี่ยมันวางเรียงในเคสแบตเตอรี่ที่เป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตอีกทีหนึ่ง แล้วก็ยึดกับตัวแชสซีของรถ มันก็เลยมีความแข็งแกร่งบิดตัวน้อยนะครับ บางเจ้าเขาก็อาจจะคุยว่าเฮ้ยเหนือขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ ทำเซลล์เป็นแบบมีดดาบเลยยาวๆมาค้ำตัวถัง ตรงนี้ก็แล้วแต่โดยหลักการก็ได้ แต่เท่าที่ผมลองของ IONIQ ไฟว์ นะครับ แบตเตอรี่เป็นโมดูล แต่การบิดตัวของตัวถังเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ถือว่ารถเนี่ยขับดีเลยล่ะนะฮะ แล้วระยะทางที่ได้นะครับ ก็ถ้าขับปกติเนี่ย แบบผสมผสานนะครับ ค่าเฉลี่ยเลย ถ้าโชว์ว่า สิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ ร้อย กิโลเมตร ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ แล้วลองขับในเมืองบางช่วงขึ้น สิบสาม บางช่วงขึ้น สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ตรงนี้ก็แล้วแต่พฤติกรรมการขับขี่นะครับ เราขับโหมด normal ยาวๆได้เลยนะฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดระยะการใช้งานของคุณเนี่ยต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ชาร์จแบบ เอ ซี Charger ลินไปจากบ้าน วิ่งได้แน่ๆ สี่ร้อย กิโลเมตร แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ และคุณภาพของที่ทาง Hyundai และ IONIQ เอามาใช้เนี่ยดูแล้วค่อนข้างจะมีคุณภาพค่อนข้างจะพรีเมียมนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเจาะลึกลงไปในเรื่องของซัพพลายเออร์ที่ทำเรื่องของแบตเตอรี่ให้เขารวมถึงเรื่องมอเตอร์นะครับ วันนี้เราพูดเรื่องของการทดลองขับก่อนนะฮะอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือคุณภาพในการขับขี่นะ handling ดีมาก พวงมาลัยคมนิ่ง อาจจะเพราะได้ยางดีด้วยมาจากโรงงานนะครับ ถ้าไปเทียบเนี่ยมันเหมือนพวก Luxury Brand เนี่ยนะรถไฟฟ้าของทางฮุนไดนะครับ ให้เราลืมภาพฮุนไดก็ดี เรียกมัน IONIQ เนี่ยจะได้เห็นว่ามันเหมือน premium brand ของทางฮุนไดเลยนะเรื่องของการเก็บเสียงก็ทำได้ดีนะครับ การเก็บเสียงลมดีมาก แอร์ แอร์ก็เย็นนะ วันนี้แดดจัดๆเลยหลังคากระจก แต่หลังคากระจกวันนี้เราติดฟิล์มความเข้มก็สูงสุดเลย ระดับความเข้ม แปดสิบ นะฮะ เปิดฉากขับได้นะครับ แม้ว่า ดวงอาทิตย์จะตรงหัว แต่ถ้าเกิดปกติถ้าอยากได้ชมวิวด้วยนะครับ ก็ติดสัก หกสิบ ช่วง สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสองแดดจัดก็ปิดฉากเอา แต่หลังจากนั้นสบายๆเลยชมวิวได้เปิดขับได้เลยนะฮะ เพราะว่าตัวหลังคากระจกเองเนี่ยก็มี layer ของฟิล์มที่เป็น Low E สะท้อนความร้อน สะท้อนทั้งตัว ยู วี แล้วก็กัน ไอ อาร์ ด้วยนะครับ แต่เราก็ติดฟิล์มเสริมเข้าไปเพื่อลดการจ้าของแสง โดยรวมก็ต้องบอกว่าเรื่องความเย็นความสะดวกสบายในห้องโดยสารถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เพราะว่าเรื่องของ Cooling เนี่ยมันสำคัญกับรถไฟฟ้ามันใช้ร่วมกัน ถ้าเปิดดูเนี่ยเราจะเห็นเลย เรื่องของระบบระบายความร้อนต่างๆ ค่อนข้างจะมีคุณภาพจัดเต็ม เพราะว่ามันจะต้องไประบายความร้อนของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ และแบตเป็น เอ็น เอ็ม ซี นิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์ออกไซด์แบต เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยก็เป็นแร่ธาตุที่แบบค่อนข้างจะแพงนะครับ เพราะว่าเป็นแบตแบบ ternary มีแร่ธาตุ สาม ประเภทขึ้นไป เรื่องของการชาร์จไฟก็คือประจุไฟได้เร็ว จ่ายไฟได้แรงนะครับ แต่ก็จะมีความร้อนออกมาที่มากกว่าแบตแบบ แอล เอฟ พี แต่รถแพงๆเนี่ยถ้าเป็นรถไฟฟ้าที่พรีเมียมหน่อยเขาจะใช้ เอ็น เอ็ม ซี กันนะครับ ของ IONIQ ไฟว์ เป็น เอ็น เอ็ม ซี นะฮะ ก็เลยต้องการระบบระบายความร้อนที่ดี อานิสงส์ของมันก็มาถึงระบบปรับอากาศด้วย และวันนี้ที่ได้ลองอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกระบบ เอ ดี เอ เอส ระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะฮะ Adaptive Cruise Control ของเขาค่อนข้างจะใช้ง่าย กดเปิดระบบก็จะล็อกความเร็วนะตรงนั้นเลยนะ และการเบรกต่างๆ ค่อนข้างจะมีคุณภาพก็คือเบรกเข้าไปแบบ linear นะครับ เบรกค่อนข้างจะหนึบจึ๊กเลยนะฮะ รถเองเนี่ยน้ำหนักเกือบเกือบสองตันนะครับ ตัน เก้าสิบเก้า เลยนะสำหรับตัวท็อป ก็เลยต้องการเบรกที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะครับ คาลิปเปอร์ขนาดใหญ่ แรงดันน้ำมันเบรกต้องถึงนะถือว่าเรื่องของ ระบบ เอ ดี เอ เอส ไว้ใจได้นะครับ สามารถขับตามคันหน้าได้แบบ stop and go แบบนี้ก็สะดวกสบายนะฟังก์ชันของเขาค่อนข้างจะล้ำเลย และอีกตัวหนึ่งก็คือ Lane Keep Assist นะฮะระบบเลี้ยงรถไว้ในช่องทางเดินรถ การดึงของพวงมาลัยค่อนข้างจะละเอียด แล้วก็มีน้ำหนักที่ ช่วยดึงรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะรถเองน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับ หลาย ๆ ค่ายเนี่ย สั่นเตือนแต่มันแทบจะไม่ดึงนะฮะเหมือนปลุกเราเราก็ต้อง ช่วยประคองรถกลับเข้ามา แต่ของ IONIQ ไฟว์ ดึงมาก่อนแบบ เป็น step เลยนะครับ จะมาแบบ ทีละ step เลยตึ๊ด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 นะฮะแล้วก็ดึงมาแบบเอารถอยู่เลย ดึงรถไว้ตรงกลางเลน ถือว่า ให้ของมาค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะครับในเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส ส่วนเรื่องความแรงอะไรต่างๆก็ตามสเปคเขาแหละนะมอเตอร์เนี่ยมันวัดได้ง่ายนะครับคำนวณออกมาบนหน้ากระดาษได้เป๊ะๆเลย ในเรื่องของอัตราเร่งนะครับหรือ top speed เขาก็แจ้งไว้ว่าล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จริงๆ ยางไปได้นะครับ ยางเป็น Pilot Sport ยางก็ไปได้ แต่เราคงไม่ไปปลดล็อกอะไรมั่วซั่วนะครับ เพราะมอเตอร์เองอะใหญ่ มอเตอร์เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์นะครับ มันวิ่งได้เกิน สองร้อย อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เขาทำมาให้เนี่ย มันก็ช่วยให้เราสามารถ ทำระยะทางการวิ่งได้ ถนอมยางด้วยนะครับ เพราะยางให้เป็นยาง อี วี แท้เนี่ยมันค่อนข้างจะแพง ถ้าเกิดเราใช้ดีๆ มันใช้ได้นานนะครับ ยาง อี วี แล้ววิ่งอย่างที่ผมบอกครับ ขับ normal mode ไปเรื่อยๆนะครับ เน้น ขับให้มันมีความสุข นะยางพวกยางที่เป็นเกรด อี วี เนี่ยโอ้ถ้าเกิดใช้จริงๆนะ สำหรับคนที่ ขับแบบ ปราณีตอะ ยาง อี วี เนี่ยวิ่งได้ระดับแสนกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าให้แนะนำนะฮะแบบกูรูแนะนำเนี่ยปกติยางก็ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรก็ต้องเริ่มเทียบสเปคสั่งของได้แล้วครับเราจะไม่ขับเกิน แปดหมื่น กิโลเมตรนะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเป็นแบบทดลองขับแบบ one day trip นะฮะมีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาจัดเต็มอีกทีมันยังมีเรื่องของการชาร์จด้วยนะครับเขาบอกว่าชาร์จ เอ ซี ได้ความแรง สิบจุดห้า กิโลวัตต์ นะครับ ก็ ชาร์จแบบ overnight charge นะ on board charger เนี่ยรองรับกระแสสลับ สิบ กิโลวัตต์ แต่ถ้าเป็น ดี ซี charger นะครับชาร์จกระแสตรงเข้าแบตเตอรี่ลูกใหญ่เลยเนี่ย รองรับการชาร์จ เอ ซี ได้ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ตู้ในเมืองไทยส่วนใหญ่ก็ บอกสเปค สองร้อย อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่วิ่งกันร้อย นะฮะแล้วก็แบ่ง สอง ตู้ ห้าสิบ ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ รถมี เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงก็ใช้เวลาสัก สี่สิบห้า นาทีก็ชาร์จเต็มละ สำหรับแบตเตอรี่ชาร์จ ดี ซี Charger เนี่ยมันก็จะให้ชาร์จได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อป้องกันความเสียหายลดความร้อนต่างๆนะครับ ฉะนั้นใครที่อยากลองสัมผัส IONIQ ไฟว์ แบบที่ผมบอกไปเนี่ยว่ามันค่อนข้างจะพรีเมียมขับดีมากๆก็มาลองที่ IONIQ Lab ก็ได้หรือถ้าอยากจะขับไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยก็ไปเช่าที่ อี วี มี เขามี IONIQ ไฟว์ ตัวท็อปเลยนะครับรุ่น First Edition ให้เช่าทดลองขับได้นะครับแล้วก็ไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองว่ามันขับดีอย่างที่ผมบอกไหมเพราะรถคันนี้นะครับมันขายดีทั่วโลกเลยแล้วก็กวาดรางวัล นะฮะจากเวทีประกวดรถยนต์ระดับโลกก็คือ World Car Award ทั้งในเรื่องของดีไซน์ทั้งในกลุ่มของ อี วี นะฮะแล้วก็ชนะทั้งรถน้ำมันอะไรด้วยนะครับกวาดมาในปี สองพันยี่สิบสอง นี่เขากวาดทีเดียว สาม รางวัลเลยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะโหดมากนะครับสำหรับ IONIQ ไฟว์ เป็นรถที่ทางยุโรปเนี่ยแบบยกนิ้วให้เลยว่าเป็น the best ในเรื่องของการดีไซน์เลยนะครับ อ่ะมาถึงตรงนี้ก็ต้องฝากช่อง DriveAutoBlog ไว้ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ